อ่า นี่คือแกงขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อ แม่ใส่ปูลงไปด้วย อันนี้ก็คือขาหมู ขาหมูนี่ทอดง่ายๆนะคะ หมักเกลือแล้วก็พริกไทย ในน้ำพริก โอเค เรามากินกันเลยนะคะ มื้อเที่ยง มื้อเที่ยง โอ้ยพุง <laughs> โอ้ย พุง มีพุง มีพุง พุง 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 อืม วิธีการก็ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยาก อืม เอาไปหมัก เอาไปหมักใส่เกลือแล้วก็ทอดได้เลยลูก หมักเกลือชูรสแบบนี้ค่ะ อ่า ชอบกินแบบ เหนียวเหนียว เนื้อเฉยๆนี่ไม่ค่อยชอบ ชอบกินแบบหนังกระดูกแบบนี้ค่ะ อืม อุ้ยอร่อยมากทุกคน นี่คือแกงขี้เหล็กนะคะ แกงขี้เหล็ก อร่อยมาก อืม สุดยอด แกงขี้เหล็ก คือมันสุดยอดสมุนไพรเลยนะ แกงแบบอีสานบ้านเฮาอ่ะ แซ่บ หิวข้าว ขาหมูมาหมัก หมักใส่เกลือ ใส่พริกไทย ชูรส ทอดเลยค่ะ แต่ต้องกะอย่าให้มันเค็มนะลูก อืม อร่อยมาก แกงขี้เหล็กสุดยอด น้ำพริก เหมือนมะเขือมันแก่ไป มะเขือมันแก่ไป ถ้ามะเขือแก่ลูกอย่าพยายามกินนะลูก มันจะเป็นนิ่ว เม็ดของมะเขือ ก็ไม่ใช่สิ มันเป็นไส้ติ่ง อืม แม่ใส่ปูไปด้วย ปูนี้มันจะไม่ มันจะเหนียวนิดนึง มันไม่เหมือนปูนา ปูนาจะไม่เหนียว ปูนาจะกรอบ แม่ให้ลูกนั่งตรงนั้น
สี่สิบบาท
นี่เหรอ อุ๊ยเยอะมากนะลูก
อืม
เออปกติมันจะไม่แพงเพราะมันทำจากเครื่องในหมูลูก นั่นแหละต้นตำรับ
มาเราเอาน้ำจิ้มด้วยกัน
เดี๋ยวแม่จะไปปลูก
ปลูกปลูกไว้ข้างๆนี้
ไปปลูกต้น เอ้าปลูกทางนู้นทำไมมันเป็นฝั่งเสือขาวมังกรไม่ใช่เหรอ
แล้วจะปลูกตรงไหน
เอาปลูกตรงนี้ไม่ได้เพราะจะทำตำหนัก
เออ
งั้นปลูกต้นหน้าข้างหน้าก็ได้
เออ
ปลูกไว้กิน ผักติ้ว ผักติ้ว อร่อยมาก อืม
เส้นเยอะเกิน
เนี่ยมันบอกเขาแบบว่าอย่าเอาเส้นเยอะ
เขาตักแล้ว
ไม่เกี่ยวลูกพูดได้ค่ะไปยืนกำกับกับเขาพูดภาษาจีนเป็นยังเอาตัวไม่รอดเธอเนี่ย มันไม่บอกเขาหรอก
มันอืด จะได้อิ่มเลย
ติว่า เส้นเยอะมึงก็กินแต่กลับไปสิลูกมึงจะมานั่งติอยู่ทำไมกูไม่เข้าใจมึง เราเป็นผู้บริโภคเราเลือกได้ เยอะก็ไม่เป็นไรก็กินที่กินได้ อร่อยมาก ถ้าไปอบมันจะแข็งไหม ทอดมันจะนุ่มกว่า
ขาหน้าส่วนใหญ่เขาซื้อไปทำพิธี ไหว้เจ้า ก็จะเอาขาหน้า
เนื้อเนื้อไม่มีใครเอาขาหมูไปไหว้หรอกเนื้อขาหน้า ถ้าขาแล้วก็เอามาต้มกิน
โอ้มันไม่แบกอะ
ฮะ
มันไม่แบ่งเหรอ
ปกติมันผ่าตั้งผ่าตั้งเลยเนี่ยเจ้าไหน
มันขาหลังขาหลัง
เหรอ
ที่แม่ซื้อหน้าขาหลัง
ไม่ค่ะ กูไม่เคยซื้อขาหลังมากินเพราะกูรู้มันมีแต่มัน
มันเป็นอยู่เจ้าเดียวแหละที่ขายขาหมู อีกเจ้าหนึ่งไม่มีของอีกเจ้าหนึ่งไม่มีของ
อืม วันนี้วันพระ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเขาไม่ค่อยกินกันหรอกลูกขาหลังอ่ะเขาส่วนมากเขาจะซื้อมาขาย เขาไม่ค่อยซื้อมากินหรอก มันแพง แล้วขาหลังมันก็จะถูก เขาจึงนิยมเอามาขายเพราะมันได้กำไร อืมอร่อย
แม่เปิดแอร์เหรอ
อืม
ก็ไปใส่น้ำแกง
ผู้กบมันคนเรื่องมาก มันก็จะชอบติ ถ้ามันได้ติสักอย่างมัน มันเป็นคนแบบนั้น ไปกินข้าวทุกร้าน ไม่อร่อยสักร้านหนึ่ง <laughs> โอเคทุกคน คลิปนี้ค่อยเลยนะสวัสดีจ้า แซ่บ